กราบสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเปิดสุบองสุบอนเพราะว่าสิเป็นทางเมืองไทยเมืองลาวแล้วก็ทางต่างประเทศก็ขอกราบสบายดีเด้อพี่น้อง วันนี้มาพบมาพ้อก็ซ่องแม่คิงคำบ้านนา น้องคิงคำพี่น้องจ้า ตื่นมาคิงคำซอย จัดของเตรียมสุกมือพี่น้อง อาคิงคำสบายดีป้าลุง
สบายดีป่ะลูก
สิงคำคนเก่ง นั่งกับสิเลี้ยงถั่วยพี่น้อง เตรียมอันใดที่ขาด อย่างขายก๋วยเตี๋ยวเนาะอันใดที่แบบว่า น้ำปลาเบิดน้ำตาลเบิดนั่งก็สิเอามาเติม เลี้ยงถ้วยเลี้ยงจาน อันนี้คือเวียกประจำของนาง สอนให้นางรู้จักความรู้จักเหตุพี่น้องตื่นมาสิได้ มีเวียกเหตุ ซอยยาย หลังจากนั้นก็ ใครมีเวียกก็ไปทางไปทางมันพี่น้อง เฮาก็มีเวียกก็ไปถ่ายคลิปก็ไปพี่น้อง เพราะว่า ตื่นเช้ามาก็ได้เตรียมให้แล้ว ถ้ามื้อใดอั่นเฮา อยู่เฮือนยายก็สิเข้าสวน นี่แหละเนาะ ทำแม่ก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ล้าง
สบายดีพี่น้อง
หม้อเพอหม้อก๋วยเตี๋ยว
ล้างหมอฟอกหมอเพอนะ ต้มโป๊กป่นพี่น้องเอ้ย
ต้มกบป่น
จะกิน
ส่วนบะโค้งกาพุแหละ หลอดน้ำไห้น้ำนา เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
อ้าวผมมาฟังก่อนว่า
ส่วนแม่คิงข้าวก็เตรียม ย่างจามเอ็นขายพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ไปหาเห็ด ไปหาเมื่อวานนี่ก็ไปแอนพี่น้อง ตอนค่ำได้พออ้อแรง ก็เลยยามมื้อเช้ายังบ่ว่าง ไปแอนก็บ่ว่าง เพิ่นเตรียม เพิ่นเตรียมอัน อิหยังเกาะ เล้าตอกเล้าหยังพี่น้องเพราะว่ามี เอื้อยใจดีเพิ่นสั่งของนำเนาะ แต่เงินเพิ่นก็ได้ฝากมาแล้วพี่น้องฮอดแล้วเด้อเอื้อย จังได๋ก็ขอขอบคุญขอบคุณพี่สาวหลายๆเนาะที่อุดหนุน ลูกชายแม่สอน
อื่นสิขับง่าย
พวกหน้าก็ พากันหาเงินพี่น้อง
แปะบ้าน
ใส่ขอบใส่ครัวไขมันเนาะ
แปะขับบ้านได้ม่วงง่าย
บ้านเฮาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง
มาอื่นมาอื่นเตรียม
บรรยากาศในบ้านนอกพี่น้องเอ้ย
เตรียมมาเดียวหมูแกงปลา
ก็สิเงียบเหงาแน่ผู้คนก็สิบ่ได้เที่ยวถนนหนทางเป็นหลุดหลัดหลุดหลัดนะพี่น้อง ถนนบ้านเฮาก็ยังแบบ หิมะฝุ่นยังมี <laughs> ถ้ามีรถใหญ่แล่นไวๆก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ้านเฮือนนี่เบิ่งบ่ได้มื่นตา ขี่รถน้ำล้างแม่นมื่นตาบ่ได้ต้องได้รับตาขับรถกัน อันนี้ นางก็สิจัดเตรียมน้ำไว้ส่งขาย กินข้าวบอกป้าลุงด้วยน้ำจะมีหยังแหน่
เขาเถิกไป
ชาหยังแหน่
ชาเขียว
อาหารหนามา มีจักเมนู
ชาเขียวและก็โกโก้โอวัลติน ชานม
แล้วก็อย่างกาแฟนม
อืม แล้วก็มี น้ำ น้ำตกน้ำสไปร์น้ำแดง
มันมันคือได้จะเฮงนะจ๊ะ
แล้วก็น้ำเขียวแล้วก็อันนี้น้ำข้น
อ่า
ผู้ร้านอย่างที่
นั่นแหละพี่น้อง
ร้านเขา
เตรียมของขายให้ทำแม่แล้วแล สาวซุยโทรมาบอกพี่น้องเมื่อคืนว่า เอื้อยเพิ่นว่าให้คุดจิโร่หายเนาะ กับพร้อมของป้าแอนนั่นแหละพี่น้อง โอ้ทีมงานจะคุดจิโร่ แม่ขิงข้าวกับป้ายน้ำพี่น้องเมื่อนี่
สบายดีพี่น้อง
ไปกินข้าวป่า
ไปคือเก่าขึ้นข่าวป่า
กราบสบายดีเด้อพี่น้องคุดจิโร่บ่ฮู้ว่าหรือได้ลายพี่น้อง ที่ส่งไปให้พี่สาวใจดีเพิ่นที่เพิ่นสั่งของน้ำกับอัน จิโร่เพิ่นยังได้จิโร่หกร้อยโตพี่น้อง เอฟ ซี ทานได้อันอยากได้จิโร่ติดต่อมาเด้อพี่น้องเด้อ แถวหมู่บ้านเฮา เพราะว่ามีงานเพราะว่ามันบ่มีงานเนาะ หาเงิน แค่ว่าอัน มีงานคุดจิหล่อขายนี่ก็พากันปวดเจ้าเจ้าเลยพี่น้องเอ้ย หวาน หวาน หวานไปใส่วะ จัก จักกันเฮิงบ่ได้เด้อสิได้พากันมานี่
ถอนถอนถอน
เฮากะ บ่เคยอันไปขุดน้ำเพิ่นใกล้ๆพี่น้องสไลด์หาหลอกขุดแถวใกล้ๆมื้อนี้เพิ่นไปไกล
มือใหม่มือเก่าได้ทำไม บ่ได้เฮาโลกมือนะเฮาโลกบ่ได้ผักเนาะอ้นเนาะ โดนแล้ว
นางซีกับแม่เพิ่น ธรรมศาสตร์บ้านเฮาพี่น้อง มันสิมานอยู่บ่มื้อนี่นะ
มัน
มานคือเก่าเถื่อพ่อเฮ็ดเนาะ ไปกินข้าวโคกพี่น้องแม่ขิงคำก็ได้แจวหน่อสมไป อันนี้เฮาก็บอกแต่ป้าแอนกับอัน พี่น้องใกล้ซีดเพราะว่า
เสร็จแล้ว
ให้ก็อยากคุด
เดี๋ยวนั้นมาเขา เอาไปน้องเขา
เฮ็ดหยัง ถ่ายพี่น้องเบิ่งรอบๆบรรยากาศแถมบ้านเฮาเนาะ ถนนหนทางก็สิประมาณนี้พี่น้อง ก็ม่วนนะพี่น้องมันไปแบบนี้กะ แปลว่าอันทั้งได้กินเนาะ แต่ว่าเฮาอันหากินทำตามธรรมชาติ ตอนนี้ก็พากันเดินทางมาฮอดป่าแล้วพี่น้อง แต่ละคนรีบเข้าป่าเบิดเลย ยังแต่แม่ขิงคำอย่างน้องล้างงู โอ้ย โอ้ ป่าโธ่ ทีมงานเฮาพากันขุด <laughs> ทีมงานขุดจิโร่พี่น้อง
แม่แม่ได้ ความดีใจบ่แม่
มาแต่เฮิงนะเจ้านะ
หากับมาแม่หากับมาหลับ
โอ้ถือติบขาวได้พี่น้อง อย่ามันบ่ฮอดหกร้อย จากตอนได้สิได้เมื่อได้ยันบ่ายสองหนูเนาะ ถูกป้าแอน
ของจังเมื่อบนนักในของกับพ่อเมื่อ
ไปแอนได้จากโตเลย
ไปสองหนึ่ง
คนจิหลอกก็เริ่มอึดเนาะ แต่ว่าคนคุดลายนะพี่น้อง แม่กินข้าวก็หาก็ได้ตัวหนึ่ง เผื่อสิฮอดร้อยหนึ่ง <laughs> ร้อยละ สามสิบพันพี่น้องประมาณเท่าไหร่ หกเจ็ดสิบบาทนี่แหละพี่น้องถ้าไหลเป็นเงินบาทเท่ากัน ประมาณเจ็ดสิบบ่ขึ้นได้ อึดแท้ได้พี่น้องเลย ห้าวนั้น ห้าวน่ะต้าน่ะไม่ได้แนมหากิโลได้แนมหาเห็ดปวก อึดพี่น้องเอ้ยเลาะมากยังบ่เห็นคอยจิโลเลย อ่าพี่น้องเฮาก็สิเก็บภาพบรรยากาศได้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องจ้า เราพบเพาะกัน ว่าสิได้บ่พี่น้องลุ้นกันพี่น้องจ้าสิได้หกร้อยโตบ่ หรือว่าได้ได้แม่กินข้าวมันก็สิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ส้มใหม่เนาะ วันนี้ก็สิขอลาตัวไปก่อนพี่น้องจ้าพบเพาะกันคลิปหน้าพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณพี่สาวใจดีเนาะทางกรุงเทพพี่น้อง ที่หางานให้ ซุมเฮาได้เหตุอีก <laughs> ป้ามันในคนขุดนะพี่น้อง มาประทันกระเจ้า คนขุดเต็มเลย ความจริงมันก็มีอยู่ดอกกล้วยจิหล่อแต่ว่า แต่ว่าอันคนขุดลายเนาะ